ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ ท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง Facebook และทางชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวผลงานกรอบพระเลี่ยมทองฝังเพชรนะฮะเป็นงานสไตล์จิวเวลรี่นะครับ ผม แบบลูกค้าเป็นคนเลือกแบบเองนะครับผมก็แต่เอาเพชรของทางร้านนะฮะ ตัวองค์พระจะเป็นสมเด็จนางพญานะครับผม ข้างๆประมาณนี้นะฮะเนื่องจากเป็นทอง ที่ใช้ทำจิวเวลรี่ทำก็จะแบบเงาวับๆหน่อยนะครับผม มันก็จะ สีมันจะคมเข้มแข็งแรงนะครับผม ไม่อ่อนหวานเหมือนสไตล์อีกสไตล์หนึ่งนะครับผม โอเคครับ ถ้าท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมก็ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือสนใจ ติดต่อสอบถามโดยตรงได้เบอร์โทรหรือ LINE แอดข้างล่างเลยนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ